มาครับ เหลืออีกประมาณสัก 6:30จะเริ่มจัดสัตว์วีคนี้แล้วนะ เราก็ เช็คความชัวร์ก่อน แล้วก็ เอาจนสุดเลย ในการ วีคนี้จะเป็นวีคที่ รวม2นัดอ่ะเดี๋ยวผม คัด อาจจะดูไม่ทุกคู่นะวีคนี้ ผมจะเน้นจัดทีมที่ลง2นัดนะครับวีคนี้ต้องเน้นทีมนี้ก่อน ที่ผมคัดมาก็ดูก่อนนะครับ ก็มีเชลซี ครับ รู้ว่าเชลซีเจอใครบ้าง เชลซีก็เจอฟูแล่ม แล้วก็ เลสเตอร์ซิตี้ ก็น่าเลือกนะเชลซีอ่ะ น่าเลือกอยู่ มาเจอเลสเตอร์ด้วยเลสเตอร์ งั้นผมเลิก หลังเชลซีแค่หน่อยกัน น่าจะ โอเคนะ ผมเลือกแม็กเวลกัน ลงกัน เมนดี้เจอเลสเตอร์ ซีเวีย6เลยเหรอ เอาขอเรทต่ำๆจิโก้ซินดา 5.5 6 โหซีเวียได้6เลย ก็น่าระวังซีเวียก่อนอ่ะเอาซีเวียก่อนนะ เรทกองหลังค่อนข้างสูงอ่ะแล้วผมเอาซีเวียก่อน มาดูความพร้อม มีเวลาอีก20 นาทีนะครับต้องเลือกให้ไวๆแล้วโอเค โอเค ต้องรีบแล้ว เวสต์บรอม เวสต์บรอมเหรอ เวสต์บรอมเจอใครบ้างเดี๋ยวขอเช็คก่อน เวสต์บรอมเจอกับ วูฟแฮมตันเนาะเวสต์บรอมฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจอเวสต์แฮม ไม่น่าเลือก ตัดเลย ลิเวอร์พูลเจอกับ ลิเวอร์พูลฟูแล่มเจอเชลซีไง แรกสุดแรกก็ตัดไปก็ดูของลิเวอร์พูลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็การบาดเจ็บก็บานเบิกเหมือนกันนะฮะ งั้นผมยืนเลยนะ ลิเวอร์พูลเจอใครบ้าง แมนยู เจอฟูแล่ม แมนยูเจอลิเวอร์พูลฟูแล่มลิเวอร์พูล เจอเบอร์ลี่ เอาก็เลือกไปเลยครับ ต้องบูโน่อยู่แล้วนะบูโน่เฟร์นันเดส เลือกมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดทีหลัง ซาร่า มาเน่เลือกมาก่อน รายน้อย เราเลือกมาก่อนแล้วค่อยว่ากัน แล้ว เนี่ยโอเค2 4มานี่ เวสต์แฮม เจอเบอร์ เวสต์แฮมนี่เจอใครเจอเบอร์เห็นจำว่าเจอเบอร์ลี่ด้วยนะ เวสต์แฮมเจอเวสต์บอม แล้วเจอเบอร์ลี่นี่ไง เลดกองหลังจับเอาดาวสั้นนะ ดาวสั้นเอาหน้าของเวสต์แฮมไป กองหลังของเน้นเวสต์แฮมนะ ที่ 5.2 3 ตัว ก็แน่โอเค เลือกดาวสั้นเอาแน่ที่สุดเดียว แผนจบ เรื่องเน้นหลัง เวอร์รี่ก็เจอเวอร์รี่มัน เลสเตอร์ก็เจอซีซีไง เลสเตอร์ก็ เลสเตอร์ยูไนเต็ดก็เจอลิเวอร์พูลไงก็เลือกไปแล้ว แล้วก็ซิตี้ แมนซี แมนซีเจอใครบ้างอ่ะ เวลาเลยอีกประมาณ ไม่ถึง20 นาทีครับ บีบผมมาเรื่อยๆซิตี้เจอพาเลซ พาเลซกับแอสตันวิลล่า ต้องเช็คอาการบาดเจ็บกันนิดนึง ก็ซิตี้ผมก็เอาเลยผู้รักษาประตูมา เอเดสันก่อน เลือกแน่นอนใช่ อ้าว หมุนไงหมุนตอนนี้ดิ โอ้โหเลือกแบบ เฉียดทีเฉียดเลยนะเนี่ย โอ้ถ้า เรา เอา กองหลังซิตี้เอา กองหลังซิตี้เหรอ เนี่ย กองหลังก่อน กองหลัง ดีอาร์โหคาเลต คาเลตอย่างงี้เอาจอห์นสโตนก่อนแหละ จอห์นสโตน ถ้าลงคีวินเดอบรอยก็จบเลย หนักเลยอะ มันทำให้ไม่เลือกคีเวนบอยไม่ได้ เอาไว้ก่อน แต่เราต้องหากองหน้าก่อน มีให้เลือกวะ มีคอเซน นี่ไง ซัมร่าตัดเลยเพราะซัมร่าเจอซิตี้ไงเราเจอนี่ก็เลือกนิคอเซน นิคอเซนเจอใคร นิคอเซน โหไม่ใช่เช็คดูนิคอเซนเจออาร์เซนอล อาร์เซนอลมีแมตช์เดียวไม่เลือก มัน เอสเวล่าแล้วผมเลือกกองหน้าเข้ามา กองหน้าถูก โอ้6.4ถึงเอาชิดเบียวออกก็ 5.5ก็ไม่พอที่จะได้คีวินบอยอยู่ดีอ่ะ โอ้โห เราโฟเดนถึงไหม ของซิตี้6แมนเชสเตอร์ซิตี้ โฟเดน โอ้ 0.3 ดีเลย มันเจอฟูลแลมด้วยไงแล้ว ซิตี้ก็ เจอ ด้วยก็ประมาณนี้แหละครับ ยังคิดอยู่ว่าเอายังไงดี บูโน่ ซาร่าเอาซาร่าออกก่อนซาร่าเจอเวอร์ลี่ก็ ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเจอเวอร์ลี่ เอาซาร่าออกแล้วเอาเควินไว้ แทนหรือเปล่า แต่ผมต้องลบตัวก่อนต้องลบโฟเดนออก เพราะว่าซิตี้มี3คน ต้องมีคีวินอ่ะต้องมีคีวินกับบอยอ่ะเพราะว่า มันดันบางแมตช์ขึ้นหน้าตัวหลอกด้วยอ่ะมัน มีโอกาสเอสซีจะทำประตูไง2แมตช์นี้ต้อง ตัดใจเลือกสักคนหนึ่งอ่ะลบก่อน จะเปลี่ยนเป็นคีวินบอย ซาร่าออก ตัดใจนะครับเนี่ยต้องเลือกจริง เล่นเกมคือเจอฟูลแรงไงก็หวานกรุบอ่ะอันนี้ของเราเลือกอย่างงั้นแล้วไงบูโน่ยังไงต้องดู ขอเลือกมาเน่กัน ได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ กองกลางแมน ก็ตีโก้ได้ไหม ตีโก้ของลิเวอร์พูลอ่ะแล้วน่ามีสิทธิ์น่าจะสวยนะ ตีโก้ไอคอนดาร่านี่ได้อยู่นี่ โหเหลือให้หนึ่งหน่อยหนึ่ง ผมให้คีวินเดอะบอยครับ แน่นอนอยู่แล้ว ก็คือทุกอย่างของซิตี้จริงๆอ่ะทั้งเกม ลูกจ่ายการเซตบอลจุดโทษการเคลื่อนเกมการทำประตูเขาก็อยู่ที่เขาหมดอ่ะ ไม่เลือกไม่ได้จริงว่ะ ผมก็ ทีมผมก็ประมาณนี้หน้านี้ถ้าเป็นไม่ได้นี่ก็ไม่อยากไม่มีเล่นแบบไม่มีหน้าเลยนะ แต่เกมมาเข้าต้องมีหน้าอย่างน้อยหนึ่งตัว ผมก็ประมาณนี้แหละวิ่งเนี้ย มาแบบเร่งๆเร็วๆดีผมก็ลืมเหมือนกันว่าต้อง ประมาณว่า ลืมเหมือนกันว่าเรื่องต้อง <laughs> ก่อน 6:30 ตอนแรกคิดว่า 2 ทุ่มอย่างเงี้ย ดูผิด ก็ได้แล้ว รีบๆทีมรีบๆรีบจัด บอกเลยเนี่ยชื่อทีม รีบจัดบอกเลย สวยๆนี่ไงได้แล้วได้แล้ว